ยังไง ฮะลูกโป่งสวรรค์
ใครลูกโป่งสวรรค์
มึงไง
เดี๋ยวมาจับโป๊ะกลางไลฟ์
เฮ้ยเจมส์ร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิน้ำลายอ่ะอยากฟัง
น้ำลายคือเพลงอะไรยังไม่ได้ฟังเลยฮะ
เฮ้ยใช่เปล่า
ยังไม่รู้เลยลูกโป่งสวรรค์คือใครเห็นคนส่งมาเยอะมากแต่ว่าแบบยังไม่รู้สักที
แต่เขาใส่ส้นสูงนะเจมส์
หรออืม
เออ
อืม
อืมเฮ้ยปิดปาก
ก็
เฮ้ยหลุดเหรอหลุดเหรอ
<laughs> ไม่ถ้าเปิดมาไม่ใช่ก็หน้าแตกกันหมดอ่ะอืม
อ้าวแล้วถ้าใช่อ่ะ
ก็ไม่รู้ว่าใช่เปล่าแต่ว่าไม่น่าใช่นะไม่ได้ไป
มันจะไม่ใช่ได้ไงเตี้ยสุดในสตูอ่ะ
มึงนี่นะ
ทำอะไรวะ
ว่าง เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ชิวปะ เฮ้ยทำเสื้อเหรอ
อ่ะ เออ
มีของกูปะ
มีเสื้อที่ทำอยู่อะไรนะ
มีของกูปะ
จ่ายมา
เฮ้ยเราต้องจ่ายกันด้วยเหรอเจมส์
<laughs>
ขุดเลือดเนื้อเหรอ
ส่งเสื้อมาดิ
เอาเลยปะ
ส่งเสื้อมา
เฮ้ยเดี๋ยวกูส่งเสื้อตัวนี้ดีกว่าที่มึงซื้อให้กูอ่ะไอตัวโจ๊กเกอร์สีม่วงอ่ะ
เอ้ยส่งมาดิแขนยาวป่ะ
เออแล้วทำให้หน่อยได้ปะเฮ้ยเดี๋ยวไปเอาแป๊บนึง ไอเจมส์คุยก่อนนะ
สวัสดีครับทุกคนผมก็จะโผล่มาแบบอยู่ดีก็อยากโผล่ก็โผล่ โอ้ยแป๊บนึงไม่มีที่นั่งอ่ะมันแบบเก้าอี้หาย เก้าอี้หายไปไหนอ่ะ
เจมส์
อะไร
เอาเสื้อตัวนี้ได้ปะ
เอ้ยเอ้ยเออดีเอามาดิ
นี่เป็นเสื้อที่เจมส์ซื้อให้ผมนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะส่งไปให้เจมส์ ทำอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เพนเพนเพน
เออ paint อีก
เอาแบบไหนอ่ะ
แล้วมันจะสวยปะวะ
ก็นั่นดิมันแล้วแต่ความชอบคนว่ะเรื่องเนี้ยคือแบบกูทำเสื้อมันก็เหมือนทำ art ใช่ป่ะว่าแบบ คืออย่าง
เออ
เหมือนตัวที่กูทำอย่างเงี้ยก็คือมันก็จะดูเลอะๆมันก็ดูขาดขาดคือมันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนชอบแต่คือมันเป็นเหมือนแบบ เหมือนมึงทำงานศิลปะมาชิ้นนึงวาดรูปมาอย่างเงี้ยมันก็อยู่ที่ว่ามันแล้วแต่คนแล้วว่าเขารู้สึกว่าเขาชอบงานเราหรือเปล่าถ้ารู้สึกว่าเป็นศิลปะก็ซื้อไปแต่ว่า
อืม อืม
สุดท้ายแล้วพอมันเป็นเสื้อผ้ามันก็ต้องยังใส่ได้อยู่อะไรเงี้ย
อืม แต่มึงทำอะไรให้กูกูก็ชอบมันอะเจมส์แต่มึงจะทำให้กูหรือเปล่า
แต่กูทำให้มึงกูทำให้ใส่ไม่ได้เลย
เออมึงทำมานะแต่กูไม่เอาเอวลอยนะ
<laughs> เฮ้ยลองว่างั้นอันนี้เนี่ยเดี๋ยวตัดตรงนี้สองรู
เฮ้ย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 
เอาวะ
เกินไป เดี๋ยวกูส่งให้
โหกลายเป็นเสื้อสีดำเลยอะแบงค์อย่างนั้นนะ
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตช็อกโกแลตเขาเรียกช็อกโกแลต
<laughs>
ไอ้เจมส์ให้กูส่งให้ที่ไหน
เดี๋ยวส่งที่อยู่ไปโอ้ยให้บอกที่อยู่ในไลฟ์เลยเหรอ
เดี๋ยว มึงไลน์มา <laughs> ก็กูไม่รู้จะทำอะไรอ่ะกูก็ว่างไง
มาเล่นมาเล่นที่นี่ปะ social distance อ่ะก็ห่างๆกัน
ผมไม่อยากอยู่ใกล้คุณอยู่แล้วเจมส์
อ่ะแล้วแต่มึงพูดแล้วนะ
<laughs>
อย่ามาแบบอยู่ดีๆมาทักตอนกลางคืนนะเข้าซูมมาเข้าซูมแหม
เออก็อย่าซื้อป๊อปคอร์นมาคอนโดผมแล้วกันอย่าซื้อป๊อปคอร์นมาคอนโดผมแล้วกัน
โทษ โทษตามเอาเลิกลาก เลิกลาก เลิกลากเลิกลาก
อย่าซื้อป๊อปคอร์นมาคอนโดผมแล้วกัน
ไอเจอยู่ไหนไอเจอยู่ไหน
ไอเจอยู่ห้องมั้ง คิดถึงเจเหรอครับ ใช่ดิเจมส์
เมื่อไหร่มึงจะเล่นเกมด้วยกันเนี่ยฮะ
นี่ไง เดี๋ยวกูซื้อคอมใหม่
<laughs> รวยจัง
ไม่กูจะขายคอมเก่าก่อนแล้วกูก็จะซื้อคอมใหม่
เฮ้ยเราดูแบบไม่คุยอ่ะคนที่แบบเขาเข้ามาทักเลยสวัสดีสวัสดีค่ะ
เออเนี่ยสวัสดีครับเจมส์สอนหน่อยดีว่ามันต้องทำยังไงบ้างอ่ะ
สอนอะไร
เฮ้ยเขาจะอันนี้มา rerun นะเว้ยรู้ปะ ฮอร์โมนอะไรนะFrozen Hormone อ่ะ
เอ้ยเหรอ
เออฝากด้วยนะครับคุณเจมส์ครับ
รอดูดิ โหสารส้มว่ะสารส้มนี่ใส่เสื้อส้มมาเลยนะจ๊ะ
<laughs> เออต้องอย่างนี้
ไอ้พวกแบบ skill ปากเป็นเลิศ
สวัสดีครับทุกคน นี่เจมส์ลูกโป่งสวรรค์นะครับ
เรียกเจมส์เฉยๆก็ได้ฮะ
เออนี่ไงมีคนบอกว่าน้ำลาย
น้ำลายอะไรเนี่ย
<laughs> บอกน้ำลายกระเด็นติดจอละ
<laughs>
เจมส์แล้วยังไงต่ออ่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำอะไรต่อ
เนี่ยลองอ่านอ่านดิมีแบบมีใครจะถามอะไรไหมนั่นนะกูไม่ได้ไลฟ์กับมึงมานานมากเลย ไม่ไม่ไม่
ไม่เคยเลยเจมส์
หรอ
เออ
ก็เห็นไม่ค่อยชวนไงปกติก็เห็นชวนแต่เจ
เฮ้ยไม่เห็นคุณไลน์ผมดูไลน์เนี่ยเมื่อ10
เห็น
ปีที่แล้วคุณเพิ่งทักผมมา
เห็นไปเล่นอะไร เห็นไปเล่นอะไรอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร TikTok เหรอแพรวานี่
แพรไปเล่นกับผม
จิ้น จิ้นได้ไหม
<laughs> เจมส์เอ้ยอย่าหน้าแดงดิเดี๋ยวคนสงสัย เจมส์พี่ตุ๊กตาบอกว่าคิดถึงจังพี่เตยบอกว่าพรุ่งนี้ก็มาดู
เชียร์ ไหน
Frozen Hormone ด้วยกัน
อย่าไปเชื่อพี่ตุ๊กตาพี่ตุ๊กตาเขา นะมีลูกรักเอา
ใครไอเจนะ
เจไงเจ ลูกรักพี่ตุ๊ก ใช่ป่ะ
เขาบอกว่าชวนเจเลอร์มาไลฟ์หน่อยค่ะ
ฮะ
มาไลฟ์3 คนได้ปะ
ไม่ได้
เดี๋ยวไปเรียกเจมาห้อง
ถ้ามันไลฟ์ 3-4 คนได้คงสนุกอะแบบ
เออใช่ปะ
วุ่นวายเลยอืม
มันต้องซูมไง
อืมซูมไงซูมกล้องเหรอ่ะ
เออ ครับ
<laughs> แล้วใส่แว่นทำไมฮะ
ฮะ
ใส่แว่นทำไม
ช่วงนี้ผมสายตา
มึงขี้โม้
ผมก็อยากใส่อะทำไมอะ
เออเออทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เออทำไมอะ
เออก็เห็นล่าสุดไปโค
ที่เห็นว่าอยู่ไกลใช่นะ
เวอร์โคเวอร์อะโคเวอร์โคเวอร์เพลงอะไรนะเพลงอะไร
รักแรกพบครับฝากด้วยนะครับพี่เจมส์
ไหน ไหนละลองให้ฟังหน่อย
เจมส์ลูกโป่ง
ลองให้ฟัง
เราไม่ได้เราไม่ได้เสียงไม่มีเสียงไม่มี ไอเจมส์ร้องเพลงน้ำลายให้ฟังหน่อยเร็วรอฟังอยู่เนี่ย
น้ำลายคือเพลงอะไร
เพลงน้ำลายที่แรปอะแรปอะไรนะเคยโดนด่าจนไม่กล้าร้องเพลงอะไรนะอะไรต่อนะ
ของอะไรของซีรีส์ฟูเหรอ อันนั้นใครอันนั้นใคร
อะไรต่อนะอะไรต่อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเพราะมึงเป็นอย่างนี้เนี่ย
เร็วเร็วยังไงต่อมันร้องไงต่อนะจำไม่ได้
เราไม่เป็นไปเปิดดู YouTube ดิเห็นคนส่งมาเห็นแชร์ใน Facebook ด้วยนี่เราอ่ะฮะ
ใช่ผมแชร์ผลงานเพื่อนอยู่แล้วผมเห็นว่าแบบเพื่อนร้องเพลงดี
ใคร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 
เพื่อนผมไง
ใครใครใครเอามีเพื่อนด้วยเหรอ
ใช่ครับนนกุล
เดี๋ยวหนึ่งเพื่อนรักเพื่อนรักเอ้ย
ใช่ใช่ใช่
โทรไปหา โทรไปหานนกุล ไอ้นนท์เข้ามาดูไลฟ์ป่ะเนี่ยนนกุลนนกุลเข้ามาดูไลฟ์ป่ะเนี่ย
เออ ไม่เจออะไรนนกุล
เออไปชวนน้องนนท์มาหน่อย
เจมส์ร้องเพลงหน่อยค่ะเขาบอก
ร้องไม่เป็นแล้วครับไม่ได้ร้องนาน เอาจริงป่ะวันที่มาไลฟ์อะต้องใส่เสื้อนี้ตลอดเลยไม่เข้าใจคือแบบวันอื่นที่ไม่ได้ใส่ก็ไม่ไลฟ์ไง
ทำไมอ่ะ
แล้วคือคนก็จะคิดว่ามีเสื้ออยู่ตัวเดียวแล้วพอใส่เสื้อตัวนี้มา คือแบบชอบใส่มันสบายมันตัวใหญ่
เออ ก็มึงตัวเล็กไง
เอ้ยใช่เปล่า อ๋อใครจะแบบใครจะแบบเล่นกล้ามแล้วต้องโชว์แบบ one hand stand challenge
ไม่เจมส์ อะไรนะครับอะไรนะครับ อะไรนะครับอะไรนะครับ
ไม่รู้
อะไรนะครับอะไรนะครับอะไรนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยกลัวกลัวคนไม่รู้หรอว่าเล่นกล้ามมาอะ กลัวคนไม่รู้อ่ะ
ไอเจมส์ไม่ใช่คืออย่างนี้เว้ยเวลามึงไลฟ์อะแล้วมึงก็ไม่คุยกับคนไงมึงมัวแต่นั่งตัดเสื้อกับเผาเสื้ออยู่ไงคนก็แบบ <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวครั้งหน้าทุกคนขอสัญญาว่าจะพูดคืออยากให้เขา save art ไง
เฮ้ยเจมส์เจมส์เจมส์ไปเอานั้นมาใส่ดิไอ้นั่นอะไอ้ ไอ้แซลลี่อะที่คาดผมอะ
อยู่ข้างบนอ่ะ ไม่เอาใส่แล้วหัวเธอ
ไปเอามาเร็ว
ใส่แล้วหัวเธอ
เฮ้ยไม่เยอะ
เฮ้ย
เนี่ยมีแต่คนบอกว่า ลูกโป่งสวรรค์พี่เจมส์สูงเท่าไหร่คะ
180ฮะ
เฮ้ย
โกหกที่จริงสูง178ไม่ถึง180หรอก
เออเออเออปัดให้มันกลมๆอ่ะนะ
อืมก็เป็น180ไปแล้วกัน
โหนี่ไลฟ์กับเจมส์คนเข้ามาดูอย่างเยอะอะนี่เยอะสุดตั้งแต่ไลฟ์มาเลยนะ
ขี้โม
จริง
เอาจริงส่วนสูงไม่ได้เยอะไงคือมึงบอกว่ากูเตี้ยส่วนสูงกูก็เท่าแบบประมาณฟันมึงอะ
<laughs> แหมเล่นคือเลยนะเอามุกผมมาใช้นะเจมส์ เจมส์เอาเสื้อเอามุกผมมาใช้เลยนะโห
เฮ้ยทำไมอ่ะทำไม
แล้วผมเล่นอะไรอ่ะ
นี่ เราดูว่างกันเหมือนกันนะที่แบบไม่มีอะไร
ว่าง เราว่างอยู่แล้ว
ว่าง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  เฮ้ยมีคนบอกคิดถึงคู่นี้ที่จริงเราเคยร่วมงานด้วยกันนะ
เหรอ
ที่เข้าฉากด้วยกันเยอะๆอะคือเรื่องอะไรรู้ปะเรื่องอะไรเราเข้าฉากด้วยกันเยอะสุด
เมไหนปะ
กูตบมึงเดี๋ยวนี้แหละ ฉลาดเกมโกงไง
นี่ไงซากะ
ฉลาดเกมโกง
นั้นนนท์ไม่ใช่กู
โอ้เห็นหน้าคล้ายๆกัน
เอ้ยนนท์เขาฟันไม่ใหญ่ครับผม
เขาหล่อกว่านี้เขาหล่อกว่านี้
ก็จริงก็จริงก็ต้องให้เขาไป
ซากะซา
นี่ไงเจมส์ที่เราเข้าฉากด้วยกันเยอะสุดก็คือซากะฮะ
ใช่ ซากะเยอะสุดแล้วมั้งเพราะฮอร์โมนมันเข้าไปนิดเดียว
เฮ้ยกูไปย้อนดู เออ กูไปย้อนดูซากะเว้ยตอนที่เราไปอาบน้ำอ่ะ
อืม อืม
ตอนนั้นพวกเราผอมกันมากเลยอ่ะเราแบบเด็กอ่ะ
เออ ตอนนี้กูยังผอมอยู่บ้างยังผอมอยู่เหมือนกัน
อ๋อตอนนี้ผมแบบ ไม่เหมือนเดิมครับ
ผมก็ยังผอมอยู่อันนี้คือเป็นไลฟ์ของที่นาดาวเขาจะมีว่าวันไหนใครมาไลฟ์เหรอ
ใช่คือเขาจะให้นักแสดงเลือก ว่าแบบอยากจะไลฟ์วันไหนอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เราจะเลือกเลยแต่ละอาทิตย์
ไอ อ๋อ ไอวันที่เจมาไลฟ์แล้วมันชวนแล้วมันไม่บอกก่อน
เออ
ก็คือมันเหมือนมันกดชวนใน IG อย่างเดียวแล้วมันก็ไม่ได้ทักมาก็เลยไม่รู้
อืมต้องให้คนทักไปเหรอ
ก็ทักมาหน่อยก็ดี
ทำไมครับเหงาอะครับ
มันจะได้รู้ไงไม่ว่าเวลาจะไลฟ์ก็ทักมาสิวะเวลาจะชวนเข้าก็ทักมาสิวะ
เอาก็เห็นว่างอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ว่างอยู่แล้วนี่หรือว่าฝึกร้องเพลงอยู่
ไม่ได้เล่น ผมไม่ได้เล่นอินสตาแกรมตลอดครับผม
ฝึกร้องเพลงน้ำลายอยู่ป่ะแต่งแรปแต่งแรปอยู่ปะเนี่ยแต่งแรปอยู่ปะเนี่ย
ไม่ได้ ผมไม่ได้เล่นอินสตาแกรมตลอดครับผม
อ๋อ เออเราดูว่างว่ะ
อุ้ยพี่บี นิชาพี่บีนิชามา
พี่บี
เราอ่านคอมเมนต์ไม่ค่อยทันว่ะ มันเห็นไม่ค่อยหมด
เดี๋ยวอ่านให้ฟัง เขาบอกว่าน่ารัก
อืม
สวัสดี <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วก็จบ
<laughs>
พี่เจมส์อยากเห็นหน้าใกล้ๆจังเลย
ใกล้สุดแล้ว
เฮ้ยเราก็ไม่ได้เจอกันนานเหมือนกันนะเจมส์
ล่าสุดนี้ล่าสุดนี้
ใช่ปะ ในซูมไง
เอาที่เจอตัวจริงดิ
เมื่อไหร่วะ
อ๋อคำถามนี้ดีกว่าคุณโคนันมิกกี้ถามว่าสองคนนี้ใครแก่กว่ากันครับ ไอ้แบงค์อะ แบงค์เกิด 96ผมเกิด97
อะไร อ๋อเออ
ใช่ปะเกิดเดือนอะไร
ใช่ใช่พฤศจิ
พฤศจิ พฤศจิใช่ไหม
เออ
อืมเกิดเมษาก็ต่างกันห้าเดือน
โหน้องเจมส์
<laughs>
<laughs> ก็พอเข้าใจได้อะว่าทำไมเด็กกว่า
รับปริญญายังรับปริญญายัง
ผมจบแล้วไงแต่ว่ารอรับอยู่เนี่ยแต่เขาเลื่อนไง
อืมของผมก็ <laughs> ใกล้ละ
เป็นไงครับ
ใกล้แล้วครับ
ใกล้จบ
<laughs> ใกล้จบใกล้จบละใกล้จบละอีกนิดหนึ่ง
อ๋อโอเคโอเค นี่เราว่างกันมากเลยนะเนี่ย
อืม
มีกิจกรรมอะไรให้ทำที่บ้านบ้างเจมส์ ยกเว้นเล่นเกมอะ
เออเอาจริงเหรอถ้าจะถามว่าทำอะไรบ้างอยู่บ้านก็ ทำเสื้อทำเสื้อคือหนึ่งใช่ป่ะแล้วก็
คุยกับแซลลี่
อืม กีตาร์นี้เล่นบ้างกำลังกลับมาเล่นตอนแรกไม่ได้เล่นนานแล้วแล้วก็ชอบช่วงนี้อินแบบ ทำกับข้าวปิ้งเนื้อย่างอะไรเงี้ย
เฮ้ย ดูเป็นแบบคนอบอุ่นจังเลยอ่ะ
ที่จริงทำมานานแล้วคือที่จริงเป็นคนชอบทำปิ้งย่างอยู่แล้วเว้ยแต่ว่า บางทีมันไม่มีเวลาไงคือเราเป็นคนที่ชอบทำแบบสมมุติเราจะทำเป็นบีฟหรือว่าเอาแลมมาทำอ่ะคือทำในกระทะมันก็ได้แต่ชอบเป็นคนที่ชอบทำเตาถ่านเตาจริงๆอ่ะ
อ่า อ่า
มันแอบแต่คือเราก็ต้องเลือกไอ้ตัวที่ควันไม่เยอะนะมันจะได้แบบควันมันจะได้ไม่ลอยไปโดนบ้านอื่นคือเลือกถ่านพวกแบบ
อืม
ถ่านควันน้อยอ่ะไม่ใช่ถ่านไร้ควันอะไรเงี้ยเนี่ยแบบไม่สร้างมลพิษเนี่ย
อืม ตัดภาพไป
แต่มัน กลิ่นหอมโอ้
ไฟไหม้
มันสร้างมลพิษมันเขาเรียกว่าอะไรวะ เออจมูกแดงอ่ะน้ำมูกอ่ะ นี่คือสตูแล้ว คือมันเป็นห้องไม่เชิงสตูหรอกยังไม่เสร็จ เดี๋ยวจะสร้างสตู
คือเอาสตูไว้ทำอะไรอ่ะ
ก็ทำเสื้อไงทำเสื้อทำเพลงไม่ใช่สตูแบบอัดเพลงนะแต่ว่าอยากทำคือสตู
แต่ทำเป็นเหมือนแบบสตูแบบถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเหมือนแบบทำเป็นห้องโล่ง
คือที่จริงอยากทำอย่างนั้นแล้วก็เป็นแบบ อาจจะกั้นห้องว่าแบบ โซนหนึ่งเป็นเหมือนทำเพลงโซนหนึ่งเป็นแบบพวก art อะไรเงี้ยแต่คือให้มันอยู่ในแบบแต่ต้องใหญ่หน่อยอะไรเงี้ย
ๆอ๋อ กูไปได้ปะ
มาดิ
แล้วทำไมถึงเป็นลูกโป่งสวรรค์นะ มีคนถามมามีคนถามมา
มันไม่ใช่ไงไม่ใช่ผมไม่ใช่ลูกโป่งสวรรค์นะผมไม่ใช่
จริงเปล่า
อืม เขาถามว่า
เจมส์ไม่ป่วยใช่
พี่แบงค์กับพี่แพรวาเป็นอะไรกันคะ
ไหนใครถาม
<laughs>
ใครถามมึง กูยังไม่เห็นเลย
โอเคโอเคโอเค ไหนแล้วคุณยงทรงยศไม่มาดูไลฟ์บ้างเหรอ
เออพี่ยงเขาอยู่ไหนไม่รู้เว้ยตอนเนี้ย
อืม
จริงๆเขาก็น่าจะแอบดูพวกเราอยู่นะเจมส์
เหรอถ้าแอบดูเขาทักมาแล้วเขาไม่ทัก
อืม เขาเคยทักด้วยเหรอ
ทัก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 
พี่ยงอ่ะไม่เห็นทักผมมาเลย
เหรอ เขาไม่รักเขาไม่รักคุณนะเปล่า
ใช่ แหม
<laughs> เอ้ย เดี๋ยวจะไปแล้วสตูมันฝุ่นเยอะ
เอาละยังไงต่อดี เออไปพักผ่อน
พวกฝุ่นพวกเศษผ้าพวกสี
เออมึงเป็นภูมิแพ้ด้วยนี่
ยังไงทักมา อืม
เออกินยาด้วย
ได้
เจอกันมึง take care ไว้เจอกัน
เอากดออกไงวะอ๋อกดผิด
กูออกให้เดี๋ยวกูออกให้
โอเคบ๊ายบาย
เจมไปแล้วอ่ะ